ดูดวงชาวราศีธนู นางลงมาจากสวรรค์ชั้นสูง งง ทำไมคุณอยู่ ในโลกมนุษย์คุณไม่สู้ นะครับใจดีเกินไปหรือเปล่า อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาคุณอยู่ไปได้ยังไงนะครับในโลกมนุษย์นะครับทำไมคุณไม่สู้ นะครับผมเพราะว่าดวงชะตาของคุณตกตำแหน่ง The Fool มีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจจนคุณทำตัวไม่ถูก จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับผมสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเอาแน่เอานอนไม่ได้ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง The Moon ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันสมนัต ครับสิ่งดีๆได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่งงทำไมคุณอยู่ นะคุณไม่สู้นะครับใจดีไป นะครับผมนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลแต่ใครบางคนก็อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีคุณไม่สู้เขาล่ะ โชคชะตาของท่านได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปทางหน้าทางทิศตะวันออกได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการปฏิบัติดอยการลีเริ่มต้นปีศาจหมู่มารนางมารร้าย นะผมการที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดการที่ท่านแบกไม้เท้าไว้อย่างหนักหน่วง ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอย การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิด เพราะฉะนั้นการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆเป็นเรื่องปกติของโชคชะตาของชาวราศีธนู ชาวราศีธนูบ่งบอกถึงนารายณ์แผงสอนปราบศัตรูปีศาจหมู่มารให้หมดไปสิ้น นางลงมาดูนะท่านอยู่ไปได้ยังไง The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกัน สุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับนางก็คอยสังเกตในโชคชะตาของท่านงงทำไมนะครับคุณอยู่ในโลกมนุษย์แล้วนะครับคุณถึงไม่สู้นะครับใจดีเกินไป นะครับแต่บ่งบอกได้เลยว่าไม่นานหรอกในโชคชะตาของท่านจะตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย จะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กล เพทุบายจะบังเกิด มีการยื้อแย่งต่อสู้กับปัญหาต่างๆดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้ตกตำแหน่งที่ดีตำแหน่งที่ดีสิ่งที่ใช่ ครับผมปีศาจหมู่มารนางมารร้ายอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาแล้วใช่หรือไม่ที่ท่านจะต้องปราบประหารศัตรูหมู่มาร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดี ชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญอย่าเลี้ยวหลังหันกลับมาเด็ดขาด มีดปักตรงกลางใจมันเจ็บหรือไม่นะครับถ้าท่านบอกเจ็บนะครับมันมีดปักลงมา3ที เจื้อเจื้อเจื้อ เขาเรียกว่าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานฉันไปทำอะไรให้เธอหรือยังไง ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคนั่งบนบัลลังก์รอรับเงินทองบารมีวาสนา อัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในสิ่งที่ใช่ ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเหรียญใหญ่เบิ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูเพราะฉะนั้นมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ในโชคชะตาได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายในสิ่งที่ใช่เดอะซันบังเกิดปักธงรอรับทรัพย์โดยโชค เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็จัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี รับชาวราศีธนูรับฟังดูดวงต่อกันยาวๆครับ
ในเดือนนี้ชาวราศีธนูจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถ และพัฒนาตนเองในที่ทำงานดาวพฤหัสบดีส่งเสริมให้ท่านมีความมั่นใจ และกล้าที่จะนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ต่อผู้บังคับบัญชาหรือทีมงานนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการริเริ่มโครงการใหม่ หรือเสนอแนวทางการปรับปรุงกระบวนการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมาก่อขึ้น อย่างไรก็ตามท่านควรระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานดาวพุธที่โคจรในตำแหน่งที่ท้าทาย อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนได้ง่ายพยายามพูดคุยอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมาหากมีข้อสงสัยใดๆ อย่าลังเลที่จะถามเพื่อความกระจ่าง สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งานดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของท่านจะช่วยเสริมเสน่ห์และความน่าเชื่อถือทำให้ท่านสามารถสร้างความประทับใจแก่ผู้สัมภาษณ์ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการท่องเที่ยวหรือการต่างประเทศ ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดีส่งผลให้ท่านมีโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจเป็นจากโครงการพิเศษงานเสริมหรือโบนัส ที่ไม่คาดคิดนอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวหรือการลงทุนเพื่ออนาคต อย่างไรก็ตามท่านควรระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยดาวเสาร์ที่โคจรในตำแหน่งที่ท้าทายอาจทำให้เกิดค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิด หรือการตัดสินใจทางการเงินที่ผิดพลาดได้การวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและการสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน จึงเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้ สำหรับการลงทุนเป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษา และวิเคราะห์ตลาดแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงการขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุนจะช่วยให้ท่านหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นได้ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีธนูที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆดาวพฤหัสบดีส่งเสริมให้ท่านมีความกระตือรือร้นและความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องต่างๆมากขึ้น นี่เป็นโอกาสที่ดีในการลงทะเบียนหลักสูตรเสริม หรือเข้าร่วมการอบรมที่จะช่วยพัฒนาทักษะที่เป็นประโยชน์ต่ออาชีพของท่านในอนาคต อย่างไรก็ตามท่านอาจพบกับความท้าทาย ในการจัดการเวลาและการรักษาสมาธิดาวอังคารที่โคจรในตำแหน่งที่ท้าทายอาจทำให้ท่านรู้สึกหงุดหงิด หรือขาดความอดทนได้ง่ายการวางแผนการเรียนอย่างเป็นระบบ และการแบ่งเวลาให้เหมาะสมจะช่วยให้ท่านสามารถรับมือกับความท้าทายนี้ได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบควรให้ความสำคัญกับการทบทวนบทเรียนเก่าควบคู่ไปกับการเรียนรู้เนื้อหาใหม่ การทำแบบฝึกหัดและข้อสอบเก่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความพร้อมในการสอบได้เป็นอย่างดี ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีธนูที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่า มีแนวโน้มที่ดีดาวพฤหัสบดีส่งเสริมให้ท่านมีไหวพริบ และความสามารถในการมองเห็นโอกาสทางธุรกิจการทำการตลาด หรือการโปรโมทสินค้าในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเปิดตัวสินค้าใหม่ หรือการจัดโปรโมชั่นพิเศษ ดาวศุกร์จะช่วยเสริมเสน่ห์ และความน่าสนใจให้กับสินค้าหรือบริการของท่าน อย่างไรก็ตามท่านควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่ายดาวเสาร์อาจทำให้เกิดปัญหาในการจัดการด้านโลจิสติกส์หรือการควบคุมต้นทุนการตรวจสอบสต็อกอย่างสม่ำเสมอ และการวางแผนการจัดซื้อที่รอบคอบจะช่วยป้องกันปัญหานี้ได้ นอกจากนี้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในเดือนนี้การให้บริการที่ประทับใจ และการรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าจะช่วยสร้างความภักดีและการบอกต่อ ซึ่งจะส่งผลดีต่อยอดขาย ในระยะยาว เลขนำโชค สำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้เลขนำโชคที่แนะนำคือ 3 6 9 12 และ 24 ตัวเลขเหล่านี้มีความสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของท่านการใช้ตัวเลขเหล่านี้ในการตัดสินใจต่างๆ เช่นการเลือกวันทำธุรกรรมสำคัญ หรือการเลือกเลขที่นั่งในการประชุมอาจช่วยเสริมดวงชะตาของท่านได้ อย่างไรก็ตามขอให้ท่านพึงระลึกไว้เสมอว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น การตัดสินใจใดๆ ควรอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและข้อมูลที่ถูกต้องเป็นสำคัญ เกณฑ์การเดินทางในเดือนนี้ชาวราศีธนูมีเกณฑ์การเดินทางที่ดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางเพื่อการศึกษา การท่องเที่ยว หรือการทำธุรกิจดาวพฤหัสบดีส่งเสริมให้การเดินทางของท่านเต็มไปด้วยโอกาสและประสบการณ์ที่มีคุณค่า สำหรับการเดินทางในประเทศช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดดาวจันทร์ที่โคจรผ่านบ้าน การเดินทางของท่านจะช่วยให้การเดินทางราบรื่นและปลอดภัย การเดินทางไปยังสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ หรือวัฒนธรรม จะให้ประสบการณ์ที่น่าจดจำและเป็นประโยชน์ สำหรับการเดินทางต่างประเทศ หากมีแผนอยู่แล้ว เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก ในการเดินทางดาวพฤหัสบดีจะช่วยให้การเดินทางของท่านราบรื่น และเต็มไปด้วยโอกาสที่ดีอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่องของเอกสารการเดินทาง และการจัดการด้านการเงินการตรวจสอบเอกสาร และการวางแผนค่าใช้จ่ายล่วงหน้าจะช่วยให้การเดินทางของท่านราบรื่นยิ่งขึ้น ชาวราศีธนูในเดือนนี้จะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำราศีส่งผลให้คุณมีความมั่นใจมองโลกในแง่ดีและมีความปรารถนาที่จะขยายขอบเขตประสบการณ์ชีวิตสิ่งนี้จะส่งผลต่อชีวิตรักของคุณอย่างมีนัยสำคัญ สำหรับชาวธนูที่มีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าสู่ช่วงที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยการเรียนรู้ร่วมกันในเดือนนี้คุณและคู่รักจะรู้สึกอยากที่จะขยายขอบเขตประสบการณ์ร่วมกันอาจเป็นการวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกันหรือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหัวข้อที่ลึกซึ้ง ความมองโลกในแง่ดีของคุณจะช่วยเสริมสร้างบรรยากาศที่สดใส ในความสัมพันธ์คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะสร้างอนาคตที่สดใสร่วมกับคู่รักเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนระยะยาวร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนครอบครัวการลงทุนหรือการย้ายถิ่นฐาน อย่างไรก็ตามความกระตือรือร้นของคุณอาจทำให้คุณละเลยความต้องการหรือความรู้สึกของคู่รักได้พยายามรับฟังและใส่ใจความรู้สึกของอีกฝ่ายด้วยการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยรักษาความสมดุลในความสัมพันธ์ ในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอาจเป็นเรื่องความเห็นที่แตกต่างกันในการตัดสินใจบางอย่างใช้ความยืดหยุ่น และการประนีประนอมในการแก้ไขปัญหาจำไว้ว่าการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างสามารถนำไปสู่การเติบโตร่วมกันได้ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการสร้างความทรงจำพิเศษร่วมกันลองทำกิจกรรมที่ท้าทาย หรือแปลกใหม่ ด้วยกันเช่นการลองเรียนภาษาใหม่ การเข้าร่วมกิจกรรมอาสาสมัครหรือการวางแผนการผจญภัยครั้งใหญ่ในอนาคตการแบ่งปันประสบการณ์ใหม่ๆ จะช่วยกระชับความสัมพันธ์และสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สำหรับชาวธนูที่โสด เดือนนี้จะเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นสำหรับชีวิตรักของคุณความมั่นใจ และเสน่ห์ที่เพิ่มขึ้นจะทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างคุณอาจพบกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิดโดยเฉพาะในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การเดินทางหรือการขยายขอบเขตประสบการณ์ชีวิต ความกระตือรือร้นและความอยากรู้อยากเห็นของคุณจะทำให้คุณเปิดรับโอกาสใหม่ๆในความรักอย่ากลัวที่จะออกจากโซนความสบายของตัวเองการเปิดใจรับคนที่มีภูมิหลังหรือมุมมองที่แตกต่างจากคุณอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ ที่น่าสนใจและเติบโต อย่างไรก็ตามระวังการหลงไหลในความตื่นเต้นของความสัมพันธ์ใหม่ จนละเลยการพิจารณาอย่างรอบคอบ ให้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างแท้จริงก่อนที่จะผูกมัดตัวเองการรักษาความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและค่านิยมของคุณจะช่วยให้คุณพบความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยั่งยืน ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกอยากมีอิสระมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้คุณลังเลที่จะผูกมัดตัวเองในความสัมพันธ์ใดๆ นี่เป็นเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจกับตัวเองว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ จากความสัมพันธ์ การให้เวลากับตัวเองในการท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่คุณรักอาจช่วยให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้น ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักที่อาจเข้ามาอย่างไม่คาดคิดคุณอาจพบคนพิเศษ ในระหว่างการทำกิจกรรมที่คุณหลงใหลหรือในการเดินทางที่คุณไม่ได้คาดหวังว่าจะพบรักเลยความจริงใจ และการแบ่งปันความหลงใหลของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวราศีธนูในด้านความรักไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ การสื่อสารอย่างจริงใจ และการรักษาความสมดุลระหว่างความต้องการอิสระกับความปรารถนาในความสัมพันธ์ จะเป็นกุญแจสำคัญในการนำทางชีวิตรักของคุณจงเชื่อมั่นในตัวเอง และเปิดรับความรักที่จะเข้ามาในชีวิตแต่ก็อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ด้วย